สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
ลิ้นมันพันอะ สวัสดีครับผมอย่างโอเคคงจะได้ Minecraft map แล้ววะ
ไม่ใช่ map Minecraft Resource Pack เป็นภาพวาดนั่นเองหรือว่าวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft
นี่กูวาดเองทั้งหมดเลยเนี่ย
ใครจะไปเชื่อมึงวาดรูปขี้เหร่ตายเนี่ย
เฮ้ยมึงดูดิดูดิ
ฮะ ดูอะไรพระอาทิตย์คือ
หน้าโง่มึงเลย
จริงๆพระอาทิตย์มันเป็นรูปหน้าแต่ตอนนี้ผมใส่ shader ไงอ่ะผมถอดให้ดูก่อนนะแป๊บนึงนะ อ่ะทุกคนผมถอดแล้วไหนพระอาทิตย์บอย ไหนพระอาทิตย์ไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
กูไม่เห็นจริงๆนะ
เออไม่เห็นก็ไม่เห็นวะ
มันจะเอาไปว่ามันเป็นเอาบอลถ่ายให้น้องๆดูหน่อยจะขึ้นภาพไปดูถ่ายดูหน่อย
โอ้ยลำบากวี
นั่นแหละครับรูปพระอาทิตย์ คือใส่ shader แล้วแม่ง bug เลยคือบอยว่าให้ผมลองใส่ shader เล่นดูเนาะก็คือเอาง่ายๆวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Minecraft เป็นภาพวาดกันโอเคแล้วก็อย่างนึงนะบอยคือว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกเนี่ยจะ drop ของเพียงเองซึ่งภารกิจของเราเนี่ยจะไปฆ่ามังกรกันกูอยากรู้มากเลยว่าหน้าตามังกรจะเป็นยังไงการปางั้นเดี๋ยวเราดูพวก monster ดีกว่า
อาจ จะหน้าตาเหมือนเดิมกันนะ
ไม่หรอกอันนี้คือแกะบอยดูหน้าแกะเดี๋ยวแบบ บอยดูดิ
นางโอนมึงเลย
ดูดิแต่ดูดิบอยยังเฮ้ยมันก็อยู่นิ่งสบายแกะ
เฮ้ยดูตูดเลยตูด
ดูดิไอ้ฆ่ามันแล้วของพี่เอาเพชรมา เอาเพชรโอ้ยโอ้ยแค่แกะตัวยังตีกันไม่รอด
เอามาเอามาเอามา
ต่อไป เกาะอันนี้คือเกาะอะไรอันนี้ไทย enchant เหรอ
ใช่ในอะไร
อ๋อบอลในขอดูดาบหน่อยโห ดาบแบบเป็นภาพวาดดูดิโอ้โห ทำไมเนี่ย
โอ้โหเท่เลยไม่แบ่งหรอกนะ
โอ้โห แล้วกูมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย
นี่ diamond ที่นี่ diamond เหมือนน้ำแข็งเลย
อันนี้ diamond ไม่บอกว่าเป็นน้ำแข็งนะเอาบอลฆ่าตัวนี้หน่อยอ่ะโห อันนี้บล็อกเพชร
นี่ กูอือออกมา
ฮะออกมาเลย โอ้โหเฮ้ยมันเหมือนอะไรมันเหมือนรู้เฮ้ยมันก็เหมือนน้ำแข็งอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะขนแกะสีเทาอ่อนโอ้โหขนแกะมึง <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ปุ๊บหรือ
มึงดูโทเทมดิที่
โอ้ได้ขวานมา ฮะโท
ดูโทเทม
เห็นแล้วโทเทมเกิดใหม่ทุกคนดูโทเทมดิอยู่นี่กูเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นแบบ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
มันเป็น texture ภาพวาดอ่ะก็มันคือ texture ภาพวาดเนาะบอยมึงดูก่อน มองกูแล้วกูโอ้โหทำไมหน้าตามัน
นี่เหล็กนะเนี่ย
กูฮะอันนี้ขนแกะเหล็กอะไรล่ะกูไม่ได้โง่นะ
เนี่ยเปิดทอง
ไหนเปิ้ลทองโอ้โหเฮ้ยแอปเปิลทองน่ารักว่ะ อ่ะไหนผมอยากรู้ว่าแล้วใต้น้ำเป็นไงวะไหนใต้น้ำมีปลาไหมอันนี้สาหร่ายโอ้โห
ผมจูดเลย
ปลาโคตร
แต่ปลาไม่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนรู้สึกว่าเปลี่ยนอยู่ถ้าบอยสังเกตดีเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนเหรอ อ๋อเปลี่ยน
แล้วดูสาหร่ายเดี๋ยวโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะมัน drop อะไรไหมอ้าว
ไม่ค่ะดอกไม่ดอก
อ๋อไม่ drop งั้นเราไปที่อื่นกันดีกว่าบอยหน้าตาหมูคือแบบจมูกแบบงดอดอด อ่ะไหนอ๋อถ้าเราฆ่าหมูจะได้พวกเพชรมาบอย
ก็ไม่เกี่ยวกับจะแรนดอมเลย
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเล่นผมว่ามันน่าจะ random เฉพาะตัวนะที่เท่าที่ผมสังเกตมานะ
กูจะทำไม creeper
ไหนอ้ายอ้าวเฮ้ยโอ้โหบอย creeper หน้าตา ไอ้กา skeleton โอ้โห ทำไมหน้าตามันแบบ อ่ะถ้าระเบิดจะเป็นไงวะอยากรู้ป่ะ
ตรงนี้มีเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
มีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยโอ้อันนี้คือเล่เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อต้นไผ่อันนี้คือฐานทุกคนโคเฮ้ยสวยอ่ะเฮ้ยเอาจริง texture ภาพว่าไม่ได้แย่นะโห
ก็มันไม่ได้แย่มันสวยไงมันไม่น่าพองกับพี่เลยมันโกหกเหรอ
ไหนไม่ drop เหรอ
เออ
อ๋อแสดงว่าน่าจะ drop พวกแบบพวกสัตว์นะเฮ้ย Ender แมวเราต้องการ Ender Pearl บอยโอ้โหหน้าตา Ender แมวไอ้บอยคือตรง
อะไรอ่ะ
โอ้โหอ่ะมึงอยากรู้มึงเดินมาหากูดูดิ
โอ้ตาเดียวน่ารักจัง
โอ้ ตามันเรืองแสงด้วยอ่ะแล้วมันมาเกิดอะไรในที่สองตัววะเนี่ย
มึงมีหมวกให้กูไหม
มีอ่ะ drop ให้แล้ว obsidian เฮ้ยแต่ผมบอก obsidian สวยนะกูใส่ชุดแล้วกูได้ลำบากอ่ะบอยพูดจริงรู้ควรถอดมันต้องมีคนรำคาญมันกูบ้างเลย <laughs> อ่ะถอดเสร็จแล้วเออสว่างขึ้นเยอะเลยเห็น texture ชัดขึ้นเยอะเลยมาคุณ obsidian อยากไปดูนรกว่านรกเป็นไงวะปะบอยหายนั่นเหล็ก
obsidian ไม่ต้องขุดก็ได้กูก็มีอยู่แล้ว
อ๋อเออแล้วเราต้องหา flint อะบอยเหล็กเราไม่มีนี่ไง gravel เจอแล้วตอนนี้ขาดเหล็ก
เหล็กได้มีนี่ในตัวเหล็กก็ไม่หายากเลย
เออใช่เห็นแล้วมีเหล็กอะเออมึงไม่บอกกูก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวน้องด่ากูว่าพี่ไม่เคยหัดดูในตัวบ้างไหม
งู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 
มาเสร็จยังบอย อันนี้ถ้า craft เป็นสองช่องคืออะไรอะแผ่นเหยียบเหล็กอ๋ออันนี้เป็นเศษเหล็กอ่ะผม craft ไว้ใช้ก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะบอยกูจะ craft ไว้ใช้กูไป craft มันไกล กู craft ผิดเหรอไฟแช็กมัน craft ไงนะ ฮะ
พยาคือใช้ flint and steel แล้วก็นี่ไงเหล็กแค่นั้นแหละสองอย่าง
แล้วทำไมกู craft แล้วกูได้ไปเรียนไกลอ่ะ
ใช้เหล็กกับเหล็กไง
อ๋อ กูวางสลับด้านเหรอ ฮะแล้วเมื่อกี้ผม craft มันไกลได้ไงอะหรือว่ากูวางว่าเหล็กสองอันเออกูน่าจะวางเหล็กสองอัน
มึงวางเลยสองอันไงโอ้มึงจะได้กันได้ไงมึงเล่นเป็นปะเนี่ย
เออกูเมา โอ้ย เออกูเมาเมื่อกี้กูวางเหล็กสองอันปะไหนประตูโทษเป็นไงโห น่ารักอ่ะเอ้ยคนเข้าก่อนเลยอ่ะเอ้ยจะตีทำไมอ้าวกูจะเข้าไอ้นี่ดิดูดิประตูวางโคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้ my god
ไหนเป็นไงอยากรู้ โอ้โห ดาบจิ๋วจังเลยนายโอ้ยดาบภาพวาดถ้าข้าจะได้ของไหมเอาเผลอตีมึง อ๋อไม่ได้ของต้องเป็นพวก monster ธรรมดาเหรออ๋อผมเข้าใจผิด เฮ้ยวงแม่งมากสวยอ่ะคือมันแบบมันเป็นอีกเกมนึงไปเลยอะบอย
มันคือ Minecraft เวอร์ชันภาวะ
ใช่เฮ้ยบอยอันนั้นมันปราสาทไม่ใช่เหรอปราสาท นั่นน่ะบอยเห็นไหมเนี่ยทรายพยามึงดูดิ โอ้โห
เนื้อ
แม่งเอ้ยทำไมหน้าตามันกวนตีจังวะอ่ะกูขุดมาเก็บดูเล่นแล้วกันไหนจะมีอะไรกันอันนี้เป็นปราสาทแล้วทุกคนขุดขึ้นไปอีกเออนี่ไงขึ้นมาแล้วไหนมีอะไรเปลี่ยนแล้วไหม
ไง
โอ้แต่บล็อกมันสวยมากเลยถ้าเรามองดีขึ้นแบบบล็อกอีกทุกคนไอเนี่ย
มันไม่โบเบ
แต่ถ้าเราถอดออกมันจะเป็นแบบสีดำๆอ่ะไหนมีอะไรบ้างไหมทำไมไม่มีอะไรวะ ไอ้แก๊ปก็ตกใจที แต่ถ้าจริงๆนะเราควรเอาเวลาเนี่ยไปฆ่าพวก monster เอาแบบเอาของแบบที่แบบสัตว์ธรรมดาอันนี้ Nether quartz ผมลองขุด Nether quartz ดูก่อนเออแกจะไม่เคยเห็นเลยแป๊บนึงนะอันนี้ถ้าเป็น
เห็นแก๊สว่ะ
craft เป็นบล็อกจะเป็นบล็อกโอ้โห อันนี้บล็อกสีขาวอ่ะอันนี้คือแร่ควอตทุกคนโอ้โหกูมองก็เป็นขนแกะถ้าแบบเราไม่รู้อ่ะ
ไม่กูเจอ piglin แล้ว
อ่ะมาแล้วไหนอ๋อใช่ของเฮ้ยว่าไง นายจะให้เราอ่ะพี่กิน ฮัลโหล เอ้ย
เอาหมัดกูไป
บอยมันมองมันก็ไม่เอาเอ้ยมันไม่ drop ของให้เรา เฮ้ยเอา drop ยัง
เฮ้ยมึงแอบโกงเหรอ
เอ้ยขโมยขโมย เอาแล้วก็หนีเอา
เอามาขโมยไปเลยเหรอ
อ่ะผมลองฆ่าพวกนี้ดีจะได้ของไหมก็คือต้องฆ่าทุกธรรมดาถูกละ งั้นแนวรถก็มีมาแล้วกันแล้วทุกคนแต่ว่าอีกตัวนึงที่เราก็ไม่เห็นก็คือแก๊สอ่ะเผื่อทุกคนอยากเห็นบอยแป๊บนึงเดี๋ยวผมเสกแก๊สให้ดูเฮ้ยบอยมึงมาดูนี่แป๊บนึง บอยอันนี้ไข่แก๊สมาดูดิโอ้โหมันหลับตาถ้าเสกเป็นไงวะ
แมงกะพรุนแมงกะพรุนไหมอ่ะ
โอ้ โอ้โหมาเร็วไปเร็วเอ้ยแป๊บนึงอีกรอบมาดิดูหน้าไม่ทันก่อนดูดิหน้าแบบโกรธอ่ะดูดิโคตรเท่
เฮ้ย
แล้วมันก็ตายไปซะ โอเค งั้นเรากลับโลกปกติดีกว่าทุกคนเฮ้ยบอยดูหน้าหมาดิเฮ้ยหมาน่ารักขึ้นมากเลยอ่ะตามันใสบิ้งบิ้งไอ้บอยหมาดู หมาดูดิชอบไหมวิ่งวิ่งถ้าเราตีแล้วหน้าจะเป็นไงวะอ่ะโอ้โหตาแดงเจี๊ยบพร้อมกัดอ่ะหุ้ยดอกอะไรอ่ะกอเหล็กแล้วจะตีกูทำไมอ๋อพวกหมาแค่ดอกกอเหล็กเหรอรู้สึกว่าที่ผมฆ่ามาคือแพะดอกของดีสุดเอ้ยไม่ใช่แพะแกะขอบดอกของสุดนะ
วัว ไม่ได้ไอ้ที่
อ๋อคือวัวฆ่าด้วยอนายกับพุแล้วเราจะไปหาปีกจากไหนอ่ะ
กูว่าจากวัวนี่แหละ
อ่ะโห ของวัวดีจังวะเราต้องหาวัวให้เจออันนี้อ่ะดาบไม่เท่าไรผมยังไม่ได้เลย
เนี่ยบัว
อันนี้คงทนได้นั่นไม่บอยปีกอ่ะเราจะหาปีกที่ไหนวะ
กูเจอ double วัว
อ๋อวัวอันนี้คือวัวสีแดงเหรอไม่น่าใช่น่าจะเขาน่าจะเป็นสีแดงมากกว่า อันนี้จะเป็นบล็อก netherite อ๋อนี่ไงบล็อก netherite บล็อก netherite เป็นอย่างนี้ทุกคนก็คือสีดำมิดไปเลยทาสีดำไม่เจอ monster แถวนี้เลยอ่ะระหว่างนี้ผมก็ให้บอยไปหามังกรรอนะอันนี้เป็นรังผึ้งรังผึ้งก็โอ้โห มันเหมือนแบบมันเป็นตาเลยแล้วแบบขยักคิ้วเลย <laughs> ไม่น่าใช่อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ไผ่ทุกคนโอ้โห
เองมาดู Warden ดิ
ถ้ามึงจะใส่สีขาวขนาดนี้ฮะ Warden ตัวใหม่ไม่ใช่หรอ
เนี่ย
อ่ะมาแล้วโอ้โหอันนี้ Warden ทุกคน
เดินไปเรื่อยเดี๋ยวมันน่าจะเกิดมั้ง Warden อ่ะจำไม่ได้มันต้องทำไง
อ๋อ โอเค ระหว่างที่ผมให้บอยไปหานั้นรออยู่ทุกคนที่ไปมังกรอ่ะเอาบอยไปหารอเลยเดี๋ยวผมแบบหา Warden ก่อนเราต้องกระโดดอะบอยให้แบบส่งเสียงอะกูกระโดดแล้วกู drop คอยเลยอะ ไหนมายัง ไหนอะ
แมววะ
มึงหลอกกูหรือเปล่าเนี่ย ผม
แล้วมันไม่เกิดวะเดี๋ยวเราปรับเป็นพีฟู
ไม่เราไม่ได้เราปรับเป็นอันนี้ easy อยู่แล้วผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ Warden เลยไม่ได้รู้ทุกคนว้ายว้ายมันเกิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วแล้ว
โอ้
หน้าตาเป็นไงวะ
มาแล้ว หน้าตามันก็
เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมนี่
ไอ้เก๊ก โอ้โห มัน
เปลี่ยนมาเปลี่ยนได้มาก
มันเปลี่ยนไปมากแต่ซึ่งบอยบอกว่า Warden เนี่ยเราไม่สามารถฆ่าได้ทุกคน เพราะว่ามันแบบไอ้บอยมันเคยใช้ดาบสับว่าโอ้โหมึงตีกูแรงจังวะเนี่ยกูกอด
อ่ะเดี๋ยวมึงลองนี่ก็ได้ที
เลยเท่าไหร่อ่ะลองอะไร อ้ายกูตายแล้วอ้าย
นี่ อ่ะมึงลองกระดาษดิสิ
โอ้ อ่ะดาบนี้ damage 205ทุกคนเฮ้ยกูกินแอปเปิ้ลก่อน อ่ะอันนี้205นะ damage 205อ้าวก็ตายได้ไงโอ้
มันก็เลยมา300ดาบมึง damage แค่7 ถึง 8มึงจะฆ่าไง
อันนี้ตัวเร่งซักฮะตัวเร่งคืออะไรวะไม่รู้อันนี้คือแร่อะไรอ่ะ ฮะ
กูไปหาต่อแล้วบาย
อันนี้คือเหล็กดิบอ๋อเหล็กดิบโอเคทุกคนก็วอร์เด้งก็เป็นไม้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ไปมังกรดีกว่าอ่ะละครับทุกคนอันนี้ว่ามาถึงจุดที่ไปมังกรแล้วเนาะฮะอะไร
ดี
อ้าว เฮ้ยแล้วมึงไปเอาปีกมาจากไหน
ก็กูได้มา
อ้าวแล้วไม่บอกกูล่ะ
แล้วทำไมต้องบอกมึงอ่ะ
อ้าวไอ้นี่ดิตั้งแต่เปิด Lucky Block แล้วเอาปีกเอาได้มาสองอันเหรอ
โธ่ นี่ กูครับธนูมาฝาก
โอ้โห ทำไมปีกมันน่ารักจังวะธนูแล้วมีธนูไหมโอ้โหมันมีทุกอย่างแต่มันไม่บอกกูอันนี้คือกรง
ตะมุตะมิ
silverfish ไหน silverfish เป็นไง silverfish หน้าตาเหมือนเดิมทุกคนไม่เปลี่ยนมากอ่ะขุดกรงมันก่อน โอเค
ก็เปลี่ยนนะมันไม่ได้แบบไอ้นี่เหมือนเมื่อก่อนมันดูเรียบขึ้น
มา เฮ้ย บอยแต่ว่าที่ไปมังกรมันเหมือนแบบมันเหมือนบล็อกหญ้าดูดิใช่ไหม
มันเขียวอ่ะ
มันเขียวไปเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ต่างจากเดิม
ปะ มังกรจะเป็นไงกันตื่นเต้นแบ๊ว อุ้ยหู มังกรหน้าตาเป็นไงกันไปดูเถอะอ้ายทำไมเรายังไม่มา
ให้มันมาได้วะ
อ่ะในหน้าตามังกร อันนี้เป็น End crystal ทุกคน
เหมือนเดิมเปล่าวะไม่เหมือนเดิมเปลี่ยน
โอ้โหทำไมร่างกายมันเปลี่ยนไปมีได้ขีดขีดเต็มไปหมด
ดูโง่ขึ้นเยอะเลย
โอ้ แล้ว End crystal เป็นไงวะ End crystal โอ้ยคริสตัลอะไรวะคริสตัลหรือคริสตัลวะอ่ะชนอ่ะหน้าตาก็อ๋อประมาณนี้
กูทำร้ายก่อนเลยกูทำร้ายก่อนเลย
โอเคทำลายแล้วระวังเจ็บนะเพราะทำลายอ่ะ <laughs> ไอ้ ชอบท่ามันระเบิดมากเลยมาจะจบมาทุกคนเอ้ยเหลืออันหนึ่งเหลืออันหนึ่งสุดท้ายแล้ววะอันนั้นอ่ะ อ่ะโอเคหมดแล้วมาลุยข้ามมังกรเลยโอ้ยผมตียังไม่ถึง เออ
อืมอืมอืม
กูตีโดนบ้างไหมเนี่ย
อืม อืม
กูอยากรู้ว่ากูตีมันเข้าบ้างไหม
อืม
โอ้
มึงตีมันโดนเป็นมึงโดนปะเนี่ย
โห กูคิดอยู่เหมือนกัน
ทีเราเข้า
โอ้ยโอ้โห มา เร็วอ๋อบอยถ้าไปอยู่ตรงหน้ามันคือมันจะกระเด็นต้องยิงเข้าตรงหลังตรงตูดมันเนี่ยมันถึงมันจะไม่กระเด็นอ๋อ
ไม่กูตีไม่เข้ากูเลยมาตีตรงนี้
อ่ะจะตายแล้วไอ้ตะเลิดตะเลิด กูจะตายเร็ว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 นิดเดียว
มึงจะบังดิ
เมื่อไหร่มันจะตาย
เดี๋ยวมันต้องรอลงมาไหมเหรอถึงมันจะตาย
อ่ะตายแล้วเรียบร้อยโอ้โหเอฟเฟกต์ตอนตายบอยมือรู้ระเบิด
แปะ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 
อ่ะไหนเป็นยังไงมันจะมีไข่มังกรใช่ไหมบอยเราจะได้เห็นไข่มังกรด้วยอ่ะไหนโอ้โหไข่มังกร
ก็เปลี่ยนว่ะ
ไข่มังกรมันเหมือนแบบ <laughs> มันเหมือนแบบกาแล็กซี่อะบอยสำหรับกูนะมึงว่าเหมือนกาแล็กซี่ไหมเพราะมันออกม่วงๆอ่ะ
เหมือนอยู่นะ ไปดูกัน
ฮะนี่ไปไหน
ไปที่นี่
ก็ตรงนี้ก็ไปได้อ๋ออันนี้มันทางกลับกูไปผิดทางไอ้
ไปเอ้ย
โอ้โห ผมลืมอันนี้กูกลับมาบ้านแล้วกูทีพีหามาได้ไหมเนี่ยได้อ๋อ End City ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากโอเคครับทุกคนเป็นงานสำหรับคลิปวันนี้ที่แบบ Minecraft เป็นภาพวาดก็เอาจริงนะสำหรับผมนะผมว่าสวยเหมือนแบบเป็นอีกเกมลงไปเลย คิดเหมือนกันไหมล่ะบอยมันเหมือนเป็นอีกเกมลงไปเลยอะ
มันเปลี่ยนบรรยากาศเฉย
ใช่มันเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยคือเอฟเฟกต์ระเบิดก็เปลี่ยนเฮ้ยถือว่าแบบเขาสร้างดีมากนะถ้าทำขายว่าทำขายได้แต่นี่เขาแจกฟรีแล้วทุกคนแต่ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยกันเนาะโอเคมาเราปิดคลิปตรงเรือได้ละบอยหัวมังกรมึงยังไม่เห็นนี่ขุดลงมาเอ้ยไม่ใช่ขุดลงมาขุดแล้วก็เก็บแล้วก็ใส่ดูอ้าวมันใส่ไม่ได้เหรอ
น้องถอดหมวกก่อน
อ๋อ หมวกกูคำสาปแห่งการยึดติดว้าย
เอามาให้มึงนะ
ว้าย ไอ้บ้า ไอ้โอ้ยกูแตก
ไอ้กูตายเหมือนกัน
โอ้ย ทำไมกูรู้สึกเหมือนใส่หัวมังกรหน้าตาเหมือนตุ๊ดขึ้นวะ
มึงดูดิมันทาปากด้วย
มันผ่านรีบอ่ะนั่นแหละทุกคนก็มาแล้วสำหรับ texture ภาพวาดทุกคนอุ้ยจุ๊บขยอ
สำหรับคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์
ไอ้บ้าเดี๋ยวกูเห็นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งติ้งกำลังขึ้นนี่อะไรแล้ว
สำหรับคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ตอนนี้แชร์มาในคลิปหน้าบ๊ายบาย